เอาสบายดีท่านผู้ชมเนาะถือว่าตอนนี้อ่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่บ่าวบุญนำและสาวนกและพร้อมในทีมงานพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็มาฮอดอ่าด่านเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องตอนนี้กำลังเหาะเครื่องลงเนาะลงจากรถพี่น้องเอ้ยเอาอ่ะเป็นผู้ทีมงานนะนี่ไอ้ขี้แก้วเนาะนี่ พากันเดินทางกันกำลังเอาข้อเอาเครื่องลงพี่น้องเอ้ย นะจังซี่เลยเนาะ อันนี้ครอบครัวของ ไอ้สักจึกเนาะอ่าหนูแดง นี่ไอ้แก้วเนาะอ่าโอเค อันนี้
สักจึกมาแล้วพี่น้องเอ๋ย
โอเคเนาะถือว่าได้ไล่บกเครื่องเนี่ยอันนี้เนาะโอเคเนาะ <laughs> ถือว่า จังซี่แหละ อันนี้ก็คือน้องนกเพิ่นน่ะเพิ่นจะไปหาแม่เจน อ่าเคยเคยได้มาแล้วบ่ อืม บ่บ่ครั้งแรกบ่
เดี๋ยวหนูจะไปเที่ยวไทยแล้วนะ
เนาะ วันนี้ผมก็จะมาเรียนพูดภาษาไทย อ่าน้อยหนึ่งนะครับ
<laughs> หนูยังพูดไทยบ่ทบเถอะนะ
เอาพาสปอร์ตเนาะเอาพาสปอร์ตเออเก็บละ อ่าอยู่นี่ละบ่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 ลืมจะพาสปอร์ตนะ โอเคเนาะ อ่าตอนนี้ก็น่าจะอ่าค้นเครื่องเขาขึ้นอ่าไปอีกรถคันหนึงเนาะ พออันนี้มาแต่บ้านพี่น้องเนอะ แต่สยบุรีแกนเท้าปากลายเนาะก็เลยอ่าลงมาเนาะลงมาแล้วแล้วก็ จะเตรียมต่อพี่น้องเลย เนาะเตรียมต่อเครื่อง
เอออย่าลืมเบียร์เด้อ
อืม เออ
เบียร์กับน้ำบ่
อืมของของฟ้าของตอนกัน
เอา น้ำเข้ามาเด้อ
โอ้ครั้งแรกพี่น้องที่จะได้มาเนาะ ก็จะเป็นจังซี่เนาะ โอ้ โอกาสหน้าจะพาพี่น้องพอต้องเรืองจะพาเบาโน่นซาวลี แล้วก็ทุกๆคนมาพี่น้องเลยเนาะ เดี๋ยววันนี้มาพร้อมกับทีมงานของเราก่อน <laughs> ไอแฮปปี้นี่เคยมาแล้วบ่ บ่เคยมาเลยติ จักเทื่อแล้ว จะมีแต่เบาบุญนำและสนกนี่แหละพี่น้องครั้งแรกเนาะ ที่ว่า จะเคยมาเนาะ ครั้งแรกที่จะได้มาว่าซั่นบ่มันเคยมาได้ ตัวเฮาเฮารถท่านรถมาครับบ่ อ๋อขึ้นคันนี้เลย เอาขึ้นเลยบ่เครื่องเขานะ จะได้ใส่รถนี้ข้ามไปด้านเนาะ คุณว่าจังไดคันนี้บ่ อ๋อขึ้นคันนี้
อยู่นี่คนไทยเหรอก็ ฮะอยู่นี่คนไทย เราภาษาไทยเป็นบ้า ว่าภาษาไทยเป็นบ่
อืม
<laughs> มันถามกันเลย
<laughs> จะว่าภาษาไทยเป็นบ่ อันนี้เป็นปื้มบันทึกอ่าการการสร้างถนนพี่น้องเนาะนี่ ตอนนี้มาได้อยู่ หนึ่งสองสามสี่ห้า หก หกหกทานพี่น้องเลยเนาะก็ถือว่าบ่ทัน บ่ทันพอเนาะพี่น้องได้อยู่ประมาณหมื่นไปกว่าบาทเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่ายังอยู่ประมาณสองหมื่นเนาะประมาณสองหมื่นกว่า อ่าสองหมื่นกว่า ฉะนั้นก็ได้เอาไปติดตัวเลยพี่น้องเอ้ยถ้าว่าท่านใดอ่าได้ให้เนาะได้ช่วยก็จะได้มาจดบทบันทึกไว้เนาะแล้วก็เป็นที่ระลึกแล้วก็เฮ็ดคลิปวิดีโอขอบพี่น้องเนาะ อ่ะตอนนี้เอาไว้ในหวังว่าจะมี เอฟ ซี ที่ว่า ยื่นมือเข้ามาช่วยเส้นทางในครั้งนี้เนาะ
มาแล้วที่เนี่ยรถเลยคนจังหวัดเนอะ
จับจับ
คันไหนคันไหน
หลายคน
ลากคนจะไปนำกันเลยสิบคน
เอาไปไล่คนไหน เอาคันไหนเลย
หิวไปบ่ อยู่กันหิว
ไม่ให้หิ้วไม่ให้อุ้ม
บ่ให้อุ้มให้หิ้ว
ไอหิวคนละสี่กระป๋อง
เขาให้หิ้ว
อันน่ะยูดานี่เขาหิวก่อนเดี๋ยวไปหอดคนละกะแกะแล้วก็ใส่ไหม หิวหิวมาเอาใส่กระเป๋ามันบ่มีพื้นที่บ่ครับ บ่ได้มี
เนี่ยส่งย่างอย่างนี้นะ
บ่มีพื้นที่แล้วเว้ย แล้วทุกอย่าง นี่เด้อุ้มยุบอยู่เนี่ยเซิง
ใส่ไหมแกะสักคนมันนำแกะสักคน
ยังวางอยู่นี่นี่เบ้าบ่เบ้านะ แกะทำไม
พวกเจ้าพวกเจ้าเข้าจะไม่สิบสองคนเข้าสองคนน่ะนะ
อืม
คนหกเด้
แล้วค่อยจะมาตั้งนกกาแฟนี่
อ่าถือว่าโอเคเนาะท่านผู้ชมเนาะตอนนี้เราก็ได้รถแล้วไป
มาแล้วเอาเอา ฮะ
คนก็ขึ้น
เอาซักฮะเขาสองคนนั่นเด้
ไปเอาเหรอได้น่ะ
เอาเอาแล้วเอาแล้ว
เอาแม่เขาเอามาจากไหนแกะเอา
ไปเต็มนี่เหรอได้ หิ้วเอา ไปหิ้วใส่กัน
ล้างไหม
โอ้ยเตะกันสิครับ
โอเคเนาะตอนนี้ เริ่มขึ้นรถกันแล้ว นี่คือพี่ อี พี หนึ่งในการเข้าไปเที่ยวไทยพี่น้องเลยเนาะ
เขาแพ้เขาลืมมาลง
โอ้ยอ่ะ
ไปไปนับไปเถอะ
ขึ้นมาขึ้นมา
มาหนูเยี่ยมมาแม่
เข้าไปลากเข้าไป
โอ้โถโถครอบครัวใหญ่ขนาดเต็มรถคันเดียวเลย
ให้เจะเดินสู้
เอาขึ้นไปที่กระไรลูก
ได้ทั้งหมดจะคนก่อนสิบคนบ่
เอาขึ้นไปมอมอนี่ไกลนะ
เฮ้ยยังบ่เต็มสองคนเนาะมันได้โลน
มานำบริเป็นสิบสองเลยอ่ะ
เออ
ที่ที่ได้เลย อดีตแรกบริเป็นสิบสองเลยอ่ะ
อ่า
ลาไปนั่งฟังน้ำอายมันหอน พี่ไอ้น้องนั่งน้ำมันหอน
ขึ้นไปนั่งกันเสียดอก
เด็ดเอาเออเราเคยแม่นกค่ะ
ฮะไปดิ
ไม่เอาเลย
โอเค เด็กหน่อยดิ
บ่ได้
บ่ไรดิ เออ
เป็นเท่าไหร่ปะ
ครอบครัวเฮานี่
บ่ได้เมื่อเท่าไหร่
สองหกสิบบาท
คนละสามสิบหนึ่ง
หกสิบเอ่อหกหนึ่ง เออ
บ่ได้
หนึ่งสองไล่แต่พ่อแม่ก็ได้ปะ ไล่แต่พ่อแม่ก็ได้ปะ
หนึ่งสองสาม
เด็กหน่อยๆนี่เลยไล่ละหน่อยๆสิ
เจ็ด
สองสองร้อยก็ได้ปะ
เจ็ดคน
สองร้อยเอาสองร้อยซะ
เออ สองร้อยซะ อ่ะส่งมันปีใหม่ไอ้ลำด้วยลำด้วยให้เจ้าที่เลขให้รางวัลที่หนึ่ง ไป
เอาบอกเข้ามาได้เลยวะ
ฮะ
เอ้ยมาโมนี่หนึ่ง
โอ้ยบ่มอนี่
อ๋อ
ยังสิได้ไปลงอ่ะนะ ไปเขียนแบบฟอร์มอยู่
เขาสิขี่รถเขาขี่รถตู้ไปคือเก่าไทยเขาไปขี่ไปด้านนี่ซื่อ
เออ เอาเออไม่ใช่
สิมันขี่นี่ฮอตป้าขี่นี่ฮอตเนอร์หมดกับแต่บัดละงอง
แสดง แสดงอธิบายพี่น้องเอ้ยครั้งแรกที่บอบนำได้เข้ามาอ่า
สุดนี้สิบ่เกรงใจเลยที่อาหารเช้านะ
บ่บ่บ่เก่งใจแล้วบัดนี้ สุดแล้วอ่า โบสร้างแท้ๆพี่น้องเอ้ยสุดนี้นี่
อ้าวแม่นลืมแก๊ส แก๊สเบียร์ยังบ่ซื้อคือเก่าเนี่ย
น่ะใช่แล้วไปในกระเป๋ามัน
ก็เอาไปของกับของแกมเล็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่ซื้อคือเก่าติ
ไปตอนพี่ตอนน้อง
คำแพงตากแดดเป็นใครได้ยื่นไหม
บ่ยืน
ตากแดดต้องไปนั่ง
ปังงาน
ไปนั่งแปะแม่นกก็ได้
นี่แหละพี่น้องเอ้ย
มีเป็นจะทายคิว
นี่ฮอตแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่เด้
นี่เด็กรู้ต้องเลยบ้าน
มป้าส่งเลยแสนหนึ่งเดี๋ยวจูงมามอนี่นึงเด้อ
ฮอตดานแล้วเด้อพี่น้อง อ่าเดี๋ยวโอเคเนาะท่านผู้ชมเนาะคือเราจะได้ปิดกล้องเนาะเพราะว่าเราจะได้ถ่ายแต่ละระยะเนาะท่านผู้ชมเนาะ
วัด บอก
เต็มเลย
ไงอ่ะ
ชอบเที่ยวมานะวันนี้ ไปยังไปยัง
ไปต่อบัตรก่อนเนาะไป
นั่นแหละฮอฮอด
โอเคตอนนี้ก็สำเร็จเสร็จสิ้นเนาะภารกิจพี่น้องก็ถือว่าเริ่มข้ามมา
อ่าเป็นตาเนี่ยบ่ใส่นี่ยืมไปได้มั้ย
ฟังพี่ ได้ไปเริ่มขึ้น
คือไหม
ยืนนี่ก็ได้ที่ยืนนอนนี่ก็ได้ที่
เออนี่เป็นเนี่ย
โอเคเนาะอืม
ไป
กำลังค้าม
โอเคเนาะเอ้านอกเมียนเออ
ใส่แล้ววะ ใส่แล้ววะ
ใช่ได้ปะ
กำลังอีค้ามไปร้านไทย
บ๊ายบายเจอกันปีหน้า
ใส่
บายบาย
นี่จากซึกจึงให้ใส่พี่น้องเอ้ย
จำดื้อ
เบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดเนี่ย เบิร์ดมิ่ง
ไปเดินทางพี่น้องเลย อ่าปีหน้าเจอกันประเทศลาวพี่น้องเลย
อะไรข้ามฟ้าไทย
บ๊ายบายประเทศลาว
บ๊ายบายประเทศลาวแล้ว
<laughs> เจอกันปีหน้าเด้อปีหน้าเจอกันเด้อ ปีหน้าเจอกันนะครับทุกท่านเผาต้องเหลืองรอผมหน่อยนะ
เนี่ยยังไม่ไปโรงเรียนลูก
ทีมงานของพวกเราพี่น้องเลยเนาะ
ไปฮอดแล้วเด้
เอาที่ว่าอันนี้มันข้าม ข้ามไปด้านนั้นอ่าข้ามฝั่งน้ำไปแล้วเป็น
ด้านนากระเซ็ง
ไทยแล้วได้เนาะ
เอ้ยนาเดีย
อ่า
เดี๋ยวเดียก็อยากให้ลูกเด้
เอ้นาเดีย
นี่พี่น้องเลย
ไอ้ก็หาสามเทื่อแล้วเดีย
บ่มีพาสปอร์ตวะ
นี่ยาโบนี่เนี่ย เอา
เอ้ให้หมวยพาไปร้านไทย
สามหู
อันนี้แหละน้ำน้ำเฮืองเนี่ย
อันนี้น้ำเหืองเนาะนี่เนาะ
เฮียงน้ำเฮียง
แต่ละบ่อนนี่แม่นอันน่ะน้ำคลองขัน
เออน้ำเหืองน้ำเหือง
บ่อนนี่แหละแม่น เออน้ำเฮือง
โอเคก้าวเข้าสู่อ่า Made in Thailand
อ่าอำเภออำเภอท่าลี่
อำเภอตาลีเนาะ
บ้านนากระเซ็งอำเภอท่าลี่
โอ
จังหวัดเลย
ทาลี่แล้วปะเนี่ย
เคพี่น้องเอ้ย เนาะ อ่ะเรียบร้อยฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ดีใจพี่น้องครั้งแรกที่ได้เห็นพี่น้องเอ้ย
ตื่นเต้นบ่
ตื่นเต้นหลายตื่นเต้นหลาย
เป็นครั้งแรกเลยที่ได้มารู้สึกตื่นเต้น
ครั้งแรกเลย
หอทาลี่แล้วเด้
ตื่นเต้นแหง ตื่นเต้นหลาย
อ่าบัดนี้เตรียมกระเป๋าใครกระเป๋ามันเด้อเฮาสแกนหน้าเรียบร้อยแล้วอ่าได้ไปสแกนกระเป๋าแล้วก็ออกไปประเทศไทย
นี่เด้อปาไปสเก็ตนะก่อน
โอเค
อืมกระเป๋าไผกระเป๋ามันคือเก่า
ฮะจังสันเนาะท่านผู้ชมเนาะทัวร์ฮอตนี่แล้วจะได้อ่าปิดกองกันเด้
นั่นละเราอยู่นี่ยังมีสัญญาณอยู่เด้
อ
ๆอาหมี
เอาเจ้าคนเด้อคอยสิไปเขียนก่อน
หน่อย
มา
เอาถือว่าท่านผู้ชมเนาะหลังจากที่เราได้อ่าจำกาเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ก็ถือว่าตอนนี้ก็เกี่ยมจะ เดินทาง อ่าไปต่อที่อำนาจเจริญกันพี่น้องเอ้ยเนาะ ทีมงานพอก็อยู่พูนนะพี่น้องเอ้ย อ่ะ อืมเสียละโอ้ย ครั้งแรกพี่น้องเอ้ยในชีวิตที่ได้มาเยือนพี่น้องชาวไทย อ่าขึ้นฮอดพี่น้องชาวไทยเด้อ อ่าฮักพี่น้องชาวไทยเด้อ ฮักประเทศไทยเด้อขึ้นฮอดหลาย อ่าในมื้อนี้บ่าวบุญนำก็ได้อ่ามาเยือนแล้วเด้อจังไดก็ฝากเป็นลูกในบ้านขอฝากเป็นหลานในสวนอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกๆท่านอ่าเด้อเด้อทั่วท่านใดได้เห็น เอฟ ซี ท่านใดได้เห็นบ่าวบุญนำและสนุกผมด้วยทีมงานก็ทักทายสบายดีบ่าวบุญนำเด้อเนาะ ตอนนี้ก็ถือว่าสำเร็จกันไปแล้ว ตอนนี้อยู่รอท่ารถที่จะมาครับ อาจารย์สักจึกเด้อ
เอารถ
อ๋อไปเอารถผู้ใดสิครับ
เอามีโชเฟอร์มาเด้
เอากอบนี่สิมานั่งตัวนี้
อ๋อมีโชเฟอร์
เอาเมารถเลย
โอเคเนาะหลังจากที่ว่า มาถ่ายรูปถ่ายห้อยกับพี่น้องโอ้ยดอกไม้ก็งามงามพี่น้องเลย นี่ดอกอีหยังเนาะงาม แดงดีงามดีพี่น้องเลย โอ้งามงามอืม ได้ถ่ายรูปถ่ายห้อยแล้วลงทาง Facebook เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ด่าน หาด่านยังวะ ด่าน ทาลี่ทางไหน หักนะ ด่าน ซากลเออเอาบ่แม่นไอ้ด่านยังวะเฮ้ยเดินเขียนมาจังได๋ก็ไอ้ อันนี้นะด่านยังก็
นากาเซ็งทาลี
อันนี้นะนากระเซ็ง
ด้านศุลกากรท่าลี่
เอาสู้สู้เนี่ยก็
ศุลกากร
สุละ
อืม
กากรทาลี่ อ่า
เป็นแดนบ้านนากระเซ็งบ้านนากระเซ็งท่าลี่มันอำเภอ
เออ
จังหวัดเลย
อืมอ่าจังซี่แหละพี่น้องเลยเนาะ ถือว่าต่อไปก็จะรอ
มันก็ไป
มันก็ลีกลิก
ไปเที่ยวเอ่ยไปเที่ยววังเวียงมีหรอก็
ไอ้น้ำไอ้น้ำ นี่ดอกอะไรคะ
นี่คือดอกไม้
นี่คือดอกไม้อะไรคะ
อย่าไปเด็ด
หนูไม่รู้นะ
จ้าเลยสู้
ฮะรอท่ารถมาแป๊บเดียวเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็จะได้เดินทางไปพุ่นละ อ่าโอ้ยตื่นตาตื่นใจพี่น้องเลย โอ้สะอาดสะอ้างเนาะพี่น้องเนาะบ่มีขี้ยกขี้เหือเลยพี่น้องเลยโอ้สวยสดงดงามพี่น้องเลย อ่าถือว่าตอนนี้บ่าวบุญนำก็ได้อยู่ฝั่งไทยเป็นที่เรียบร้อยเนาะอ่ะแล้วก็ได้เดินทางต่อแล้วก็พบกันแต่ละระยะเด้อท่านผู้ชมเนาะบ่ฮู้ว่าจะอ่าทีมงานไอ้สักจึกไอ้แก้วจะพาไปพักอยู่ไสเนาะถือว่าจุดจุดที่ว่าเราจะพบกันก็คือ อ่าอำนาจเจริญเนาะ อ่ะเดินทางไปกันพี่น้องเลย โอ้อันนั้นที่ เออมาแล้วรถมาแล้วรถมาแล้ว นั่นวาสนา เตรียมคนเครื่องขึ้นก่อนเนาะแล้วค่อยเดินทางไปนำกันสนะ อยากไปทะเล
หนึ่ง
อยากไปทะเล
เซเว่น
เอ้ยอย่าว่าอย่าว่าแต่ลูกเลยพ่อก็อยากไปเหมือนกัน นี่รถมาแล้วครับ
พี่เด้พี่เอ้ยมาเปกระเป๋าละแม่ลูก
อ่ะเดี๋ยว อืม
เดี๋ยวนี้กำลังขึ้นรถไปแล้วเด้อ
นางนางขอเรียก
รถมาฮับแล้วอาจจะไม่มีสัญญาณนะคะไปซื้อเบอร์ไทยก่อน
อ่าสบายดีท่านผู้ชมเนาะถือว่าคลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปที่บ่าวบุญนำได้พาสาวนกและก็ทีมงาน อ่าเดินข้ามมาทางฝั่งไทยพี่น้องเลยนี่ไปตอนนี้พวกเราก็ได้เดินทางไปกันพี่น้องเลย อ่ะครับนี่อะไร ให้ทาง เอฟ ซี ได้เบื้องทาง นี่ นี่ เอ้ย ขึ้นรถกันพี่น้องเลย หลังจาก จำวัดจำ ไฟกันเรียบร้อยเนาะคนเครื่องขึ้น
เอาไปยังไงก็ได้
กำลังขึ้นกำลังขึ้น รถการเอา ตอนนี้สัญญาณลาวของเราก็ยังมีอยู่
ตรงนี้
เนี่ยไปตึ้งจักกิโลจานจึงมีสัญญาณ
อ่า มันถึงกับผมนี่แหละ
มันนึกว่ามี
ถามนี่กับผมนี่แหละ
เออ
เดี๋ยวไปเซเว่นไปเซเว่นซื้อซิม
เข้าห้องน้ำ
โอ้ ตะกี้เราบ่คืน
บุฟวดบ่
ไลฟ์สด
ไม่โสด
เอาแล้วจะสั่นสัญญาณไหม
อ่า
ซื้อเบียร์
สวัสดีครับผม
เฮ็ดงานนำกันตลอด
อ๋อซื้อเบียร์
ครับ
อ๋อคือแซ่บเนาะ
แซ่บเบียร์เบียร์ลาวหรือเบียร์ช้าง
เบียร์เบียร์ช้างครับ
ช้าง เบียร์ช้าง ว่าเป็นเยอะเดี๋ยวผมก็แกนมามีเบียร์ช้างเลย
บ้านบ้านนั้นเพิ่นบอกเอาเบียร์เหล้ามาตอดเลย
อ๋อพอดีพวกเบียร์ช้างก็มานำพี่น้องเลยมื้อนี้
โอ้หอย มัน ในลังหนึ่งคือมันกัน
ครั้งแรกที่บองมานำได้อ่ามาฮอดเนาะด้านสากลบ้านก็ใส่
ศุลกากรเขาอนุญาตให้แค่คนละสี่กระป๋อง
เนาะ บ้านฮาลีเนาะบ้านฮาลีพี่น้องเลย ตอนนี้ก็
เมื่อนาเมื่อนาเพิ่นฝากรถนั่น
เตรียมรับเป็นปลากระป๋องพี่น้องเลยเตรียมคนเครื่อง
โอ้รถมันเลยลงมาบางเลย
อ๋อเป็นมือกลองให้เราบอกมื้อนี้นะ เออจังได
มือกองมา
มือกลอง
น้ำกินน้ำออกไปเลย
ไปเที่ยวปีใหม่พี่น้องเอ้ยปีใหม่ อ่าปีปีนี้ถือว่า ข้ามมาเที่ยวทางฝั่งไทยครับพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปสมทบกันอยู่ที่อำนาจเจริญ แล้วก็จะไปอ่าที่ หลายๆบอนพี่น้องเอ้ยจังไดก็อ่าอย่าลืมเนาะฝากติดตามทางช่อง YouTube อ่า bn saolao ด้วยเนาะไปบัดนี้
ไปขึ้นรถ
อ่ะเชิญเลยเชิญเลยอ่าโอเคนะท่านผู้ชมเนาะก็ถือว่าจะ หาได้เตรียมครอบเตรียมเครื่องกันขึ้นรถขึ้นลากันไปที่เรียบร้อยอ่ายังอ่าผู้นึงเนี่ยเนาะเพิ่นก็ยัง อ่า เข้าห้องน้ำอยู่ โอเคท่านผู้ชมเนาะอ่าถือว่า พบกันแต่ละเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
น้ำเอาไปเอาเอาเลย
เออแบบอะไร
อ่าฮะน้องเขาได้เหรอวะ
เออ
โอเคไปพบกันแต่ละเนี่ยพี่น้องเอ้ยอู้มีไฟแซมซี่เลยพี่น้องเอ้ยเต้นเยบๆกันเลยมื้อนี้นะ
เดี๋ยวให้เราเปิดเพลง
นะ
ไอ้ก๊อฟไอ้
เอาก็ถือว่าท่านผู้ชมเนาะอ่าหลังจากเราเดินทางมาแต่เช้าก็ถือว่าตอนนี้เราก็มาฮอดอ่า ที่โรงแรมของเราเนาะอยู่ที่อ่าอุดรธานีพี่น้องเนาะอ่าตอนนี้ทีมงานของพวกเราก็กำลังเคลียร์ห้องอีหยังต่างๆพี่น้องเลย อ่า แล้วก็จะพักกันที่นี่แหละพี่น้องเลยเนาะ และมื้ออื่นจึงจะเดินทางไปต่ออยู่ที่อำนาจเจริญ นี่ท่านผู้ชมเลย อ่าจะเป็นตึก อ่าเป็นห้องแฮมห้าซันเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า ส่วนอันนี้ก็เป็นรถที่เราได้เดินทางมาพี่น้องเอ้ย อ่าร่วมกันมาแต่ด้านอาทาลี่พี่น้องเนาะ นี่โอ้รถก็งามงามพี่น้องเอ้ยนี่ สะดวกสบายเย็นพี่น้องเอ้ย นี่จักซี่แหละเนาะ อืมจังได้สนุก
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นว่ะ <laughs> ตื่นเต้นเนาะตอนนี้ทางทีมงานหอกำลัง
ตื่นเต้นมากๆอ่ะ
<laughs>
ดูดูไม่เคยมาไทย
หนุ่มไม่เคยมาไทยฉันพูดไทยไม่ค่อยชอบนะ
ใช่แล้ว หนูพูดไทยไม่ชอบปานใด
เลย โอเคเนาะถือว่าท่านผู้ชมเนาะเฉพาะอ่าคลิปนี้บ่าวบุญนำก็จะจบคลิปกันสำนี้พร้อมด้วยทีมงานของเราพักผ่อนแฮมขึ้นอยู่ที่นี้
อยู่ที่อุดร
อยู่ที่
อุดรธา
อุดรธานี
พรุ่งนี้ไปต่อคำชะโนดแล้วก็
ครับ พรุ่งนี้ไปต่อที่เออ
อำนาจเจริญ
ไปเที่ยว
คำชะโนดก่อน
คำชะโนดก่อนเนาะแล้วก็ไปต่ออำนาจเจริญ
แล้วค่อยจะไปอำนาจเจริญ
เอาดีใจพี่น้องเอ้ยจะได้เห็นอ่าคำชะโนดมื้อนี้แหละ
เออสิไปซื้อห้วยอยู่ฮั่นซื้อห้วยแล้วเอาลุ้นรางวัลที่หนึ่งมือเพราะมือเลยก็ซื้อห้วยเอา
อ่า โอ้ถึงห้วยเด้อเด้อสิได้ไป
ซื้อแล้วลุ้นตะแลกต่อเลย
เนาะ
มาเสี่ยงโซวิธีไทย
เนาะมาคำชะโนดเป็นอันเป็นบอนที่บ่าวบุญนำอยากมาแต่กี้พี่น้อยได้เบิ่งแต่ทางช่อง YouTube ได้เบิ่งแต่ทางข่าวแต่มามื้อนี้บ่าวบุญนำ จะได้พา เอฟ ซี ของบ่าวบุญนำได้เห็นตัวจริงเนาะอ่าหลายท่านก็อาจจะเห็นแล้วเนาะอยู่ที่ไทยเนาะแต่ว่าหลายท่านอาจจะบ่เห็น อ่าแล้วก็เชื่อแน่ว่าหลายคนอยู่ที่ลาวก็อยากจะเห็นคือกันฉะนั้นมื้ออื่นพบกันพี่น้องเอ้ยอ่าสำหรับคลิปนี้บ่าวบุญนำและทีมงานขออำลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปพี่น้องสำหรับคลิปนี้พวกเราขอกล่าวคำว่า
สบายดี
สบายดี